วันดีล่วง วันนี้ครับ เราอยู่ที่ปลาดความ แกงกัวอ้อยกุ้มเหลากับวันนี้กัวอ้อยกุ้ม อ่านี่กัวอ้อยกุ้ม ก็อยู่ เรา อันนี้เราเราโจ้ไว้แล้วก็เรียกโจ้ราป้าโจ้ โจ้ราป้านี่ก็ ตอนนี้ตัวยัดตะกิดกับ
นี่ตัวเติมอยู่นี่ครับ
รับน้องดิน <laughs> ได้แล้วครับโอ้ย ครับ โอ้ยวันเดือนนี้เดือนของความรักเราเน้นเมนูอ้อยครับ แต่ว่าอย่าเหลือกอ้อยที่มีก้นครับพี่น้อง ต้องเหลือกอ้อยที่ไม่ก้น ถ้าอ้อยที่มีก้นนั้น มันลำบาก แต่ว่ามันกวิน โอ้ยมีก้นนะมันจะกวินว่าโอ้ยไม่ก้น น้องเอ้ย
เมื่อได้มาแล้วห้ามาแล้วนะครับ ก็ต้องเอามาแช่น้ำทิ้งไว้คืนก่อนนะครับ เพื่อให้มันคลายขี้ นะครับไอ้นี่ก็หุ้มใบแช่ไว้คืนแล้วครับ ก็เลยเอามานะครับแช่น้ำเพื่อให้มันคลายขี้แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็มาซับถ่ายนะครับซับตัวตรงเนี้ยนะครับเอาเอามาล้างนะครับล้างทักที่บ่ นะครับเพราะว่าล้างมาแล้ว
ซึ่งอันนี้เราปั่นตีก่อน อ๋อ
น้ำดีเพราะมีกินเลยเดียวเปล่าแต่นมมากินอะไรเม็ด
ได้เด่น <laughs> ใช่ตีใช่ตีเด่นจัดแรงมากน้องเด่น
เก็บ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 เนี่ยได้ทีเร็ว เดี๋ยวใหญ่วกเสลาวแต่กินนิดกินนุ้ยวะ ใหญ่วกนะใหญ่วกนะ
ใส่น้ำตีครับอันนี้ผมปั่นวัวต่างเป้ ใส่วัวหมากแรงไม้น้องเด่น
มันไหมพี่
นะ
อ่ะมันไหม
มัน มัน ว่าเลยว่าเลยว่าเลยว่าว่าว่าได้ว่าได้เกลืองเกลืองเกลืองแกงเลย อืม
ฮัลฮัลฮัลแล้วฮัลแล้วฮัลแล้วนี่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 
ว่ำก็ไปนี่ <laughs> ว่างนี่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  เหนื่อยปุ่งลันไปแล้วนี่ทีนี้พอได้เคยแล้วกันน้องเด่นไล่
ไหนเคย
เคยไล่ <laughs> เออ เคยกับประมาณแต่หนึ่งจอนโตนี่เคยนี่ความเข้มมันกำลังดีนี่เคยเล่เล่ออกก็เรียกเคยเล่ออก เออเล่ปักนั่ง
เร็วที่งอยก้มนะครับก็ไม่ใช่แกเป็นหมาพี่ลูก
คือ
หมา อ่าพอว่าพอว่าชุบอะไรครับ
คือละเด่น ต่อ
พอว่ามันชุบหรือชุบเนี่ยมันมันมันเพชรวูดเลย
เออซุป เออบอมเป็ดวูดเรื่อง
เออพอเพชรวูดกับ
เปลือก ลิ้นต้อมติดเปลือกปากลิ้นไหม
ไม่ปากปริ้นครับ โอ้ยพอดีเครื่องแกงก็อย่าได้เยอะ
อย่าอย่าเป็ดมากใส่อ้อยเลยครับ
ไอ้ยา มันก็ดังแข็งไม่ค่อยมีเลย
อันนี้ ไม่ได้เตรียมมาก่อนครับ
ไป
ตุ่มโกบอยเล่นเลยวะ
ลมกับป้ามาทางนี้
เรารวยบักเดียว นกจริง
อุ้ยอุ้ย
โอ้เลยละเลยละเลยละ มัน เกลือครับทีนี้พอปรุงแล้วนี่ใส่เกลือไป ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก่อนครับจะตึงก่อนชิม อย่าให้หมากกับเกลือนี่จำกัน อย่าใส่หมาก ใส่พอประมาณก่อน ซึ่งเราก็จิ้มพอถ้าเราใส่นักไปเลยถ้าเค็มทีหลังมันแก่ยากเด่นมันแก่ยากนี่เด้อ
ด้วยนะ รับรองว่าต้องโรยมา พอซื้อมาจากใจยา หน่วยใหญ่ ใบโตไม่ได้เล่งโมนะควันตา ได้ข่าวว่าชอบนักหนาพี่เลยซื้อมาหา โกลง
ลงตัวเลย ทำกับข้าว
สุดท้ายสุดท้ายแล้วยิ้วใกล้รับเรื่อง เมียตุ้ม เมียตุ้มยิ้วใกล้รับเรื่อง
ลวง ผมรู้แล้วกันเลย แต่ผมการความเลย <laughs> กาโน่กาโน่
อ๋อ
อืมไอ้
กาอะไรนี
กาโน่กาโน่โอ
่ นึกว่ากาดเค็มกาดหวาน
้ อืมไม่ กาดกาโน่อืมมันยังไม่กวินเดี๋ยวมันยังไม่กวิน
อ๋อ
จำไม่จะตำตากวินตีดิ
ตาย
ตำตากวินในเรื่องแรกดิ
ชิดน้ำตากู
<laughs> ง่ายเลยเรื่องจิ้มเรื่องจำจำ
มันวิ่งมันวิ่ง
ไม่ใช่
ได้ไหมหลง
ไม่ไม่ได้เด่นไม่ได้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว ลินอย่ารอ อย่ารอ อย่ารอลินออกมา ไอ้ ไอ้ อ่า มันกวินมันกวินมันเห็นของเด่น
อ้าวผมทำไม่ได้
เอ อ
ผมทำไม่ได้นี่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ
เอ อมันไม่ใช่ตำเป็นบอกกัน
เอ อ ไม่ได้มันทำมาง่ายๆของมันนี่
ไอ้ กล่าวได้ลาล่วง ไปกดก้าวตา เสร็จแล้ว